สวัสดีช่องหว่างแสงฟาร์มนะครับ นี่สิพามาเบิ่งลูกงัวนะครับ เป็น พ่อนี่ใส่โตนะครับ ความแตกต่างกับใส่หลอดกับ โขอยู่นะครับ แต่สีสันก็ดีนะครับ สีสันแต่ เนื้อหนังก็ โอเคครับ แต่กระดูก <laughs> บ่ปานใดนะครับ กระดูกอยากจะน้อย แรกก็ใส่ ผสมเทียมนะครับ ทับ แม่เขาทับสามรอบบ่ติดนะครับ ก็เลยต้องเอาโตมาใส่นะครับ ผมจะเอารูปพ่อพันธุ์ขึ้นให้เบิ่งนะครับ ก็พ่อพันธุ์กับโตใหญ่อยู่นะครับ แต่ ทับ หลอดกับทับโตมันก็แตกต่างกันอยู่นะครับ ตัวผู้นะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สีก็ดีอยู่ครับ แต่โครงสร้างอยากจะน้อยอยู่นะครับ ส่วนแม่เขาก็เป็นไทมันนะครับ ไทมัน แต่ก็ บ่ถือว่าใหญ่ปานใด แต่เนื้อหนานะครับ เนื้อ บั้นท้ายก็โอเคนะครับ ห่างกันกับลูกซีวาย เดือนเดียวนะครับ แต่ความแตกต่างอะผมเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ ความแตกต่าง ตัวนี้ทับหลอดนะครับ ลูกซีวายศูนย์เจ็ดสี่ ส่วนตัวนี้ทับทับโตนะครับ สีดีนะครับ เนื้อหนังหนาแต่กระดูก กระดูกบ่ค่อยใหญ่สูอาจจะ ออกมาบ่ บ่งามคือเราใส่หลอดนะครับ ทับหลอดมาสิได้งามกว่า อยากจะสั่นเลยนะครับ สั่นเตี้ย ชุดต่อไปผมว่าจะลอง ใส่พอดีๆเข้าไปก็นี่นะครับ ให้เบิ่งความแตกต่างนะครับ ต่างกันหลายเลยครับ ระยะห่างกันแค่ เดือนเดียวนะครับ ส่วน ซี วาย ผมก็ถ่าย ให้เบิ่งคลิปก่อนแล้วนะครับ เรื่องสีสันไม่ต้องห่วงนะครับ ผมว่าหนังดีนะครับ ลูก เพราะว่าเมียมันก็ติดบามันมาแน่อยู่ พ่อกะ ออกบามันบาซิลมั้งครับผม เดี๋ยวผมเอารูปให้เบิ่งนะครับ ส่วนแม่นี่ ก็เป็นบามันผสมไทยนะครับ เป็นลูกกระทบนะครับ ไทยบามัน ผมว่าในหนังก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ได้แต่กระดูกอยากหน่อยไปหน่อย ส่วนนี้ก็ ซี วาย นะครับ ซี วาย ก็ได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นสีครับ สีอยากตกแน่กับกระดูกอยากหน่อยแน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าแม่ไทยนะครับ ความแตกต่างของหน้าก็ต่างกันอยู่นะครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ พี่นี่หมานผู้ ความสูงห่างกันอยู่นะครับ ความสูงความยาวต่างกันนะครับ นอกก็ต่างกัน ต่างกันทุกอย่างนะครับ ทับหลอดกับทับเทียมนะครับ ทับหลอดกับทับโตนะครับ ต่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องหว่างแสงฟาร์มเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ